เสร็จแล้วให้เราใช้ถูครับ ใช้ฟองน้ำนะครับถู ดูสิครับ ว่ายางรถยนต์ของเรา กลับมาดำแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาทำให้ยางรถของเราครับ ยางรถยนต์ของเราที่มันไม่ดำ หรือว่ามันไม่เงานะครับ กลับมาดำแล้วก็เงาเหมือนเดิมครับ โดยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละครับ สามารถทำให้ ยางรถยนต์ของเรา กลับมาดำ เหมือนเดิม ด้วยวิธีง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการทำให้ยางรถยนต์กลับมาดำ ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำให้ยางรถของเรากลับมาดำเหมือนเดิม นั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็น้ำยาล้างจานนั่นเองครับ ใช้แค่2อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ยางรถยนต์ของเราก็จะกลับมาดำเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการทำให้ยางรถยนต์ของเรากลับมาดำ ด้วยสิ่งนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องดื่มชูกำลัง นี่ครับเราเทใส่ภาชนะเลยครับ1ขวดนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำยาล้างจาน เราใส่ประมาณ3หยดนะครับ1 2 3เท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็คนเลยครับ คนส่วนผสม2อย่างให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ เราก็จะได้น้ำยาเช็ดยางดำของเราแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็นำไป เช็ด ยางรถยนต์ของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับเมื่อเราเทใส่ในป๊อกกี้นำไปฉีดพ่นยางรถยนต์ของเรานะครับ ให้เรา เขย่าทีครับ เขย่าส่วนผสม2อย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำไปฉีดพ่น ยางรถยนต์ของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำยาของเราลงไปนะครับ ที่ยางรถยนต์นะครับ1รอบก่อนนะครับ ว่ามันจะดำไหมครับ เสร็จแล้วให้เราใช้ถูครับ ใช้ฟองน้ำนะครับถู นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราถูเสร็จแล้วให้เราทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ15นาที แล้วเราค่อยมา ฉีดน้ำยาของเราลงไปอีกรอบนะครับ ว่ายางรถยนต์ของเราจะกลับมาดำเหมือนเดิมไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับด้านหน้า เรายังไม่ได้ฉีดพ่นครับ มัน ฝุ่นติดอยู่นะครับ มันไม่ดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดพ่นดู อีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันจะดำไหมครับ ฉีดพ่นลงไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้ครับแล้วก็ถูเหมือนเดิมครับ ดูสิครับเวลาเราถูนะครับ มันจะเกิดฟองขึ้นมานะครับ นี่ เสร็จแล้วทิ้งไว้ก่อนนะครับ15 นาที เดี๋ยวเราจะไป ทำครั้งที่2ด้านหลังนะครับล้อหลังรถยนต์ของเรากันต่อครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อครบ15 นาทีแล้ว ดูสิครับ เห็นไหมครับว่ามัน เริ่มดำแล้วครับ ดูความแตกต่างก็ได้นะครับด้านในนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะไม่ดำ ส่วนตรงนี้ที่เราฉีดพ่นไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะดำเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามา ฉีดพ่นครั้งที่2กันเลยนะครับ ดูเลยครับ ครับเสร็จแล้วครับ ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่าง กันอีกรอบนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับส่วนด้านหน้าดูสิครับ ว่ายางรถยนต์ของเรา กลับมาดำแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ รอบ2นะครับก็คือให้เรา ฉีดพ่นน้ำยาของเราลงไปอีกรอบนึงครับ แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็รอให้แห้งก่อนนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ยางรถยนต์ของเรากลับมาดำเหมือนเดิมแล้ว แต่มันไม่เงานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ พวกเคลือบเงาลงไปมันเลยไม่เงานะครับมันก็คือดำเฉยๆนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆแล้วก็เป็นน้ำยาที่ประหยัดด้วยนะครับ เราไม่ต้องซื้อ น้ำยาแพงๆมาขัดยางรถยนต์ของเรา เราสามารถใช้แค่2อย่างนี่นะครับ ทำให้ยางรถยนต์ของเรากลับมาดำเหมือนเดิม ได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำน้ำยายางดำหรือว่าน้ำยาเช็ดยางดำในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ